แต่งผู้หญิงไปบนแก้บนนิดนึงเลย
เฮ้ยแต่นี่เคยสัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหมพี่
สาม
ใช่แต่เคยฟัง
โอเคนิดนึง
ใช่ค่ะ
ได้หมดได้หมด
นะสามสองหนึ่ง
ครับ
พูดถึงการแต่งเป็นผู้หญิง
ฮะ
makeover ไปแก้บน
ก็ เป็นพี่บุ๋มนี่แหละ
เอาพี่บุ๋มนี่เหรออ๋อปีนี้เหรออ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ ใช่การเบสนี่แหละ
อืม
ก็พี่บุ๋มก็ไม่รู้แกขออะไรเนาะแล้วก็ได้
ค่ะ เออ
ฮะแล้วเมื่อกี้ก็บอกอีกแบบพอเห็นกระแสดีจะให้แต่งอีกบอ
แต่งอีกแต่งอีกเหรอ
กว่าพี่ เวลาจะขออะไรแบบคิดเผื่อว่า
ปรึกษาด้วย
<laughs> ปรึกษาหน่อย
อันเรื่องนี้แปลว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะแต่งแล้วก็จะแก้บนแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับแต่ท้ายที่สุดก็คือก็ด้วยความที่เป็นพี่ที่ดีต่อ
อืม
อ่า
กันน่ารักพี่ที่น่ารักก็
อืม
happy ทำให้แกเต็มที่ครับ
ติดใจไหมคะเพราะว่าเห็นตั้งแต่แต่งแบบไทยมัน
อืม ท้ายมันมา
ตอนนั้น
เอาความ
แล้ว
ก็คือ
จริงไหม ติดใจ <laughs> ไม่ใช่แต่งมาหลายลุคผมจะบอกว่าผมแต่งมาหลายลุค
ใช้การแต่งหญิงไปแล้วเหรอ เอ อ
เออ
คือก่อนหน้านี้ เราอาจจะแค่รู้สึกว่าพอเป็นเก่งอ่ะพอมันต้องแต่งที่มันเป็นหญิงมันต้อง
เออ
fierce ไง
อ่า
อืม
แต่ล่าสุดมันดูหวานอ่ะ
หวาน
อืม
แล้วคนไม่ค่อยสาบอ่ะ
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้มันมีสาบบ้างแบบคนแบบคนแช่งอะไรแบบนี้ <laughs> แต่รอบนี้คือแบบคนชอบก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าผ่าน ก็ถือว่าเป็นลุคที่ เก็บไว้ใน memory ถ้าจะต้องแต่งก็คงจะ
ค่ะ
feel ประมาณนี้
ก็คือคนมักไม่โบสถ์ลุกบอยถูกไหมคะหรือว่ายังไงทำไมเขาสาบกันเหรอ
ไม่ก่อนหน้านี้ที่ลุคที่มันแรงๆหรืออะไรที่เราแต่งเป็นพวกงาน
อ๋อแบบเป็นยางอะไรอ๋อ
Pride มันจะแรงๆคนก็จะไม่ get บ้างหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ฉีกจากเราอะไรแบบเนี้ย
เออ
ฮะแล้วก็มีคนแซวว่าอะไรนะ ไม่เป็นยักษ์แล้ว <laughs> เป็นสีดาแทนไม่เป็นทศกัณฐ์แล้ว
อ๋ อ อ๋อ น่าเสียดายเราได้ถามพี่บุ๋มไหมคะว่าบนอะไรถึงขั้นต้องได้แต่งหนักขนาดนี้
เออแต่งหญิงแก้บนนะพี่
เหมือนเขาบอกว่าได้ฉ่ำอยู่ก็เลยได้หนักอยู่ก็เลยให้เพื่อนายไง
อื ม <laughs> เพื่อนายเราก็เลยลงทุน
<laughs> เพื่อนายเราก็ต้องทำเต็มที่
ได้เปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
เอาจริง
อะไรนะฮะ
ได้เปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
มันเป็นอยู่ช่วงรอยต่อ
อ๋อ อ๋อพรีเซนเตอร์เหรอคะ
รอยต่อของการเซ็น
เออ
ใช่ นะนี่เราก็พูดกันแบบตรงๆเลยช่วงรอยต่อฮะเต็ม
แบบตรงๆ
พี่เก่งแต่ว่าอยากให้แก้ตรงนี้นึงเห็นรอบที่แล้วบอกว่ามันเป็นราคา7
ที่
หลัก
ใช่ใช่ใช่
แต่คนอาจจะเข้าใจผิดยังไงนะ
ไม่ คือภาพรวมทั้งหมดอะมันจะหลักคราวที่แล้วมันพูดแล้วมันตกใจไงใช่ป่ะ
เออ
ไม่ถึงนะครับประมาณ6ประมาณนั้น
มันหกหลัก
ประมาณ6ก็เยอะอยู่นะ
ก็คือหมายถึงว่าบางคนก็คิดแล้วว่าอุ้ยจ้างเก่งแต่งเนี่ยต้อง7
ใช่มันดู
หลักเลยเห
ไ
ๆเออ
รอ
ม่ถึง7หลักครับ
พูดแต่หกหลักก็คือฉ่ำนะพี่เก่งเออก็ฉ่ำอยู่นะ
อืมจ้างก็หกหลักก็ทำนะ
ทำอยู่ไหม
อื
<laughs>
ไม่เพราะวันนั้นมันแบบ
ม
ค่ะ
งานมันเป็นโชว์ด้วยไงครับ งานมันเป็นโชว์มันก็ถึงอยู่เพราะว่ามันมีทั้งโชว์ด้วยมันมีทั้งแต่งด้วยแบบนี้ครับ
อ๋อ อืม อืม
เพราะว่ารอบนี้เห็นบอกว่าคนเก็บตังค์ก็คือให้ไฟเขียวผ่านได้เลยเพราะว่าได้
ใช่เพราะว่าคุณแม่บอกว่า happy เพราะว่า
happy
มันเป็นการแต่งที่แบบ make money ครับผม <laughs> ก็ถ้าเกิด
เออ
เจ้าภาพ make money ได้แบบได้พรตามนั้นเก่งก็พร้อมจะ make money ให้แล้วก็ make money กลับมา
เออ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็พร้อมเมค
พอ make money ครับผมฮะ
makeover อืม
เออ
แล้วมันมีเข้ามาไหมหลังจากที่เราพูดไปแล้วอะไรเงี้ยมันมีเริ่มติดต่อมาบ้างไหม
ค่ะ
ยังนะยังแต่มีคนแซวว่าอยากให้แต่งแบบนี้ไปออกงาน
อืม
แล้วจะมีโอกาสไหมคะ
มีคนแซว อะไรนะครับ
จะมีโอกาสไหมคะแต่งหญิงออกงาน
พี่ผมว่ามันต้องเผื่อเวลาทั้งก่อนแต่งคือปกติตัวเก่งอะแต่งตัวนานนะเพราะเราจะหน้าผมใช่ป่ะ
อืมครับผมอืม
คือมันนานกว่าที่เราแต่งปกติ
อา
แล้วไม่ใช่แค่ก่อนแต่งหลังแต่งก็นานไงเพราะว่าเราจะต้องล้างจะแกะ
อืม อ๋อ
พี่เชื่อไหมกาวอะอยู่กับผมประมาณ3 วันกาวขนตากับอะไรแบบเนี้ย
อ๋ออะไรพวกนี้ใช่ไหม
เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยสะอาดเลยมั้ง
อืม
มันก็แกะยากพวกเนี้ย
แต่ว่าความคุ้มค่าไงพี่เก่งถ้าสมมติว่าเงินมาแบบพร้อมเปลื้องให้สวยมา
ใช่ ชอบครับเพราะทุกวันนี้จนถึงวันนี้ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะยังมีคนแท็กผมอยู่เลย
อ๋อ
<laughs> ยังมีคนแท็กผม
แวะคนชอบ
เอาจริงพี่เก่งเคยแต่งหญิงมาประมาณกี่ลุคแล้วคะ
อยู่เลย ฮะ แต่งหญิงเหรอ ประมาณ 3-4 ลุคครับ
อืมตั้งแต่
3-4 ลุคแต่ที่ทุกคนอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ถึงเนี่ยเพราะว่าอันน่ะผมว่ากระแสยังไม่ถึงไงแต่ครั้งเนี้ยมันค่อนข้างจะถูก
อืม
timing จังหวะและโอกาสพอดี
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ต้องมาในแนวนี้แหละถูกทางแล้ว
คิดว่าในแนวนี้แต่ก็ต้องมีเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ
เออตอนเราพูดถึงงานพี่เก่งถ้าสมมติว่าจากยักษ์แล้วก็เป็นนางสีดาที่มารับและร้องและเล่นเต็มโชว์ได้ไหม
ใช่ครับ จริงๆผมว่าคนที่ควรจะสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์คุณบุ๋มว่ารีวิวว่าการบนบานศาลกล่าวให้เกียรติชาติแต่งหญิงเนี่ยบนไว้กี่หลัก
เออต้อง
เขาถึงกล้าจ่ายถึง6 หลักไงใช่ป่ะ
เออต้องได้8-9หลักอย่างต่ำๆใช่ไหมั
ระด บแบบมาดามแบบบนขนาดนี้
เออ อาจจะพูดถึงก่อนหน้านี้ค่ะถ้าสมมติว่าเรื่อง แต่งหญิงและรับงานร้องเพลงแบบนี้มีเป็นโปรเจกต์หรือว่าอยากจะทำไหมคะ
คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากถ้ามองถ้าตัวเรามองว่าการ makeup เป็นศิลปะผมว่ามันก็น่าจะหาโอกาสที่จะทำตรงนี้เพราะเก่งเชื่อว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่อยากแสดงตัวตนเนาะหรือว่ากำลังกังวลอยู่ว่าจะเล่าเรื่อง
อืม อืม
ของความเป็นตัวเองยังไงถ้าเกิดมันมีโอกาสจังหวะก็ไม่น่าจะยากครับ
ค่ะอืม อืมแล้วพูดถึงความหลากหลายของสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเปิดกว้างมากขึ้นเราเองก็เป็นคนขับเคลื่อนเหมือนกันเราอยากมองยังไงบ้างคนกำลังลังเล
ครับ ผม เป็นส่วนหนึ่งกับ ทีมงานของประกอบไทยมาตั้งแต่ช่วงต้นๆเนาะที่
อืม
เราเริ่มผลักดันพรบกันมาแล้วก็เราดีใจที่วันนี้ success แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะพูดเสมอก็คือเราก็ยังเชื่อลึกๆว่าถึงแม้วันนี้ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วมันผ่านได้แล้วครับผมก็คิดว่า สังคมไทยยังต้องการ ความประนีประนอมในการพูดเรื่องนี้อยู่
อืม
เราว่าความว่าเรายอมรับได้จริงๆอ่ะ มันไวเกินไปของบ้านเราเราเชื่อว่าใครหลายๆคนยังต่อต้านหรือมีกำแพงกับสิ่งเหล่านี้ดังนั้นก็เลยค่อยๆพูดเรื่องนี้กันในสังคมครับถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะผ่านแล้วแต่ผมเชื่อว่าในใจลึกๆเขาก็ยังมีกำแพงอยู่เนาะมันเป็น
ไม่ 100%เนาะอืม อืม อืม
shock culture
แต่ว่าอย่างครอบครัวของพี่เก่งก็เปิดกว้างคุณแม่เรา happy
แม่เรา happy ครับเพราะว่าเราก็เกินครึ่งคนแล้วเนาะ
อืม เออเออ
<laughs> มันโตแบบใช่ไหมแล้ว
อืม
เราก็ตั้งใจทำ ทุกๆวันให้มันดีที่สุดครับ
สุดท้ายค่ะบอกหน่อยค่ะคนที่อยากพิสูจน์ตัวเองแล้วก็อยากจะมีวันนี้เป็นตัวของตัวเอง
ครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ อาจจะยังกังวลในตัวเองอยู่นะครับก็
อืม
ไม่ต้องกลัวครับให้ก้าวออกมาแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองรักครับคนเรามีหนึ่งชีวิตทำมันให้เต็มที่ที่สุดครับและเป็นตัวเองให้ดีที่สุดครับ
เออ พี่เก่งขออีกหนึ่งเรื่องเคยทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุไหม
เคย
เออ
ไอเดียนะ
อืม
เคยทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุ
ตกใจไหมเห็นข่าว
ตกใจมาก
อืม
คือ ก่อนหน้านี้เราคุยเรื่อง แชร์เรื่องประสบการณ์กับพี่บีเนาะ
อ่า
อืม
แต่คราวเนี้ยพอวันนั้นที่เราคุยกันอ่ะยังไม่มีเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุเข้ามาที่แบบ
อืม
ที่
ที่มาเป็นประ
เปิดไพ่เข้ามา
เป็นประเด็นอืม
ที่มา
ขนาดเนี้ยแต่พอวันเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ตกใจมากเพราะผมน่ะทั้งโอนและผมวันที่หลวงพ่อมาใกล้บ้านผมแม่
อืม
อืม
งนั่งวินน่ะไปหาหลวง
อืม
ไปหาเขาเลย
พ่อ
เออ
คือเราก็ไม่รู้อ่ะคืออยากให้หลวงพ่อออกมาเคลียร์แล้วผมงงว่าทำไมหลวงพ่อไม่ออกมาพูด
อ่าให้
ผม
อืม
ชัดเจนเนาะเออเออ
เรื่องเดียวหลวงพ่ออย่าโกรธเก่งนะคือเก่งแค่สงสัยว่ามันเป็นเรื่องที่ทั้งประเทศต้องการรู้แต่ผมก็
อืม
ถ้าหลวงพ่อ ออกมาเคลียร์มันจะดีมากๆไม่ว่ามันจะถูกหรือผิดนะครับผมว่ายังมีคนที่เห็นสิ่งที่หลวงพ่อทำอ่ะ
อืม
ดังนั้นการออกมาพูดด้วยตัวเอง มันควรที่จะเล่าเรื่องนี้ให้สังคมผมไม่พูดเรื่อง ดีหรือไม่ดีนะแต่เป็นการรับผิดชอบต่อ
อืม อืม
การรับผิดชอบต่อสังคมไง
อืม
พี่เก่งเคยบริจาคอะไรไปบ้างคะพวกสิ่งของอะไรเงี้ยเคยบริจาคไปบ้างไหมเออ
หรือว่าเงิน
ปัจจัยครับปัจจัยแล้วก็พวกเครื่องสังฆทานอะไรแบบนี้ฮะ
อ่า แต่ว่า เราไม่ได้เคยโดนจ้างไปร้องเพลงเรี่ยไรบริจาคหรือว่าไป
เออเออไม่เออ
เองที่เป็นการกุศลอะไรอย่างนี้
ไม่มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรใช่ไหม
เคยเนาะ
สรุป
หรือยังไงพี่
เรา
จะ
เก่ง
ก็เคยโดนไปเนาะ
บอกอะไรไหม ไปดูที่ไว้แล้วแต่คอนเสิร์ตยังไม่ได้จัด
เออ
ในกระบวนการ
ไปนี่
เดือนหน้าเหรอ
ไม่ ก่อนที่จะมีเรื่องไปกับโจหลุยเพราะเขาอยากทำคอนเสิร์ตที่แบบ
เออ
feel culture ไปดูโลไว้แล้ว
อ่า
location แล้วตอนนั้นอ่ะ อุ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
คุณได้
ที่ที่เราไปดูอ่ะมันก็เป็นที่ที่เป็น space ใหญ่เขาให้เราไปดูเป็นที่ที่มันติดถนนหลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่นอกวัด
ค่ะ ในวัดเหรอคะหรือว่า
แต่เป็นงานเรี่ยไร
อ๋อ วัด
เป็น feel นั้นไหม
เป็นเหมือนคอนเสิร์ตการกุศล
อ่า
อ่า
แล้วก็ซึ่งตรงนั้นเราก็ตกใจเพราะเป็นที่ของวัดแต่มันใหญ่มากนะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
คุณที่เราอ่ะเฮ้ยเราจะทำคอนเสิร์ตกันยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อื ม
อืม
ตกใจไหมที่วัด
แต่ท้ายที่สุดคอนเสิร์ตมันก็ไม่ได้จัดเนาะเพราะด้วย timing ตอนนั้นเหมือนเป็นรอยต่อระหว่างโควิดมั้ง
อ่
อ่
ตก
า
า
ใจไหมว่าที่วัดมีแบบพื้นที่เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบเงินมันเข้ามาสะพัดเยอะมากๆเลยอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าทุกคนตกใจเพราะว่า
อืม
เราคิดว่าบางอย่างยังขาดแคลนแต่ว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะ
อืม
กับสินทรัพย์ที่มันมีอยู่แล้วก็เรื่องล่าสุดกับเรื่องดองคนเนาะอันนี้เรา
อ่า
อ๋อ
รู้สึกว่ามันเอฟเฟกต์กับใจคนสักหน่อยครับ
พอมาฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราเสื่อมศรัทธา
อืม
เออศรัทธาไหมพี่เก่งเพราะว่าเราก็เป็นแบบสายมูเราก็เป็นคนทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้ความรู้สึกนี้เข้ามา
ก็เสียใจ เสียใจก็อยากให้หลวงพ่อออกมาพูดอะเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่อยากคิดไปเอง เราไม่อยากคิดเองนะเพราะว่าเราว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เรากำลังฟังข่าวสารอ่ะมันฟังจากคนหลายต่อ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมต้องการคืออยากให้
ทางวัดอ่า
ได้ยินจากปาก
ค่ะ
ของหลวงพ่อจริงๆนะเพราะผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าดีไม่ดีแล้วมันกลายเป็นเรื่อง
อ่า
ความรับผิดชอบต่อสังคมที่มันควรจะเล่าให้ฟังว่ายังไง
อืม
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
แต่รักทุกคนเสมอนะเพราะว่าเราเคยเจอเรารักพี่บีเรารักหลวงพ่อแต่คือนี้มันแยกคนละเรื่องกันนะ
เออ
แล้วกับพี่หมอบีได้มีโอกาสคุยหรือว่าอะไรไหมคะหลังจากที่เกิดเรื่อง
พี่ โอ้โหไม่ได้คุยเลยครับเพราะก็เกรงใจเพราะว่าเวลาข่าวออกไปพอถามเรื่องพี่บีแบบนี้เราก็ตอบค่อนข้างจะ action เรื่องนี้ใช่ไหมแต่เราก็เกรงใจแกเนาะเพราะว่าเราเคยเจอไม่อยากให้เขาคิดว่าเราไม่โอเคกับแก
ขออนุญาตถามพี่เก่งเคยเขาเรียกว่าอะไรเคยทำบุญอะไรกับพี่บีไหมคะ
พี่บีไม่เคยแต่ว่า โอเค
ได้ได้
<laughs> อย่าเลย
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ภาพนิ่งภาพนิ่งค่ะ โอเคฮะ
นี่ตรงนี้ครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับแน่นอนนิดนึงนะแน่นอนนะ1 2 1 2 3ครับ1 2 3ฮะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ